ที่บ้านเราใช้น้ำพุอยู่สองรุ่นค่ะ คือแบบ Eversweet ห้า และ Neko ค่ะ แต่คลิปนี้นะคะก็อยากจะขอรีวิวน้ำพุแมว Neko ค่ะ น้ำพุรุ่นนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ก็จะให้ดูว่าน้ำพุแมวแบบไร้สายน่าใช้ไหม แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการเลือกน้ำพุแบบไร้สายหรือเลือกแบบมีสายได้ด้วยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ คือวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติก น้ำก็อาจจะไม่ได้เย็นตลอดเวลาเหมือนที่เราได้มาจากโถเซรามิกนะคะ แต่ด้วยความเป็นพลาสติกนะคะ ตัวเครื่องน้ำพุก็เลยจะมีน้ำหนักเบาค่ะ และข้อดีของความเบาและความไร้สายค่ะ เราก็จะสามารถถือไปไหนมาไหนได้ง่ายค่ะ แต่น้องบ้านไหนที่ซนๆเนี่ยก็อาจจะต้องระวังน้องทำล้มนิดนึงนะคะ ส่วนการทำความสะอาดก็ต้องบอกว่าไม่ยากค่ะ ชิ้นที่แกะออกได้ก็สามารถเอามาล้างทำความสะอาดได้เลย ล้างง่ายค่ะ ส่วนชิ้นที่แกะออกมาล้างไม่ได้เลยเนี่ย แล้วก็คิดว่าถ้าแกะก็อาจจะเสียได้เลย ก็จะเป็นส่วนของเครื่องสูบน้ำค่ะ เท่าที่สังเกตนะคะ เราไม่แน่ใจว่าการไหลเวียนภายในเนี่ยเป็นยังไงด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ การไม่มีสายก็จะทำให้ไม่มีข้อจำกัดในการวางตามที่ต่างๆ อยากวางตรงไหนก็วางได้เลยค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ด้วยความเป็นพลาสติกนะคะ ส่วนตัวก็อยากจะบอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ คือตอนทำความสะอาดเนี่ย เราต้องใช้ฟองน้ำล้างจานแยกนะคะ จะใช้ฟองน้ำรวมกับอาหารคาวไม่ได้เลยค่ะ พลาสติกเนี่ยเขาจะดูดกลิ่นทันที แต่ข้อดีของการเป็นพลาสติกก็คือถ้าทำหล่นมันก็จะไม่พังง่ายค่ะ ส่วนปั๊มน้ำของน้ำพุรุ่นนี้นะคะ เรายังคิดไม่ออกว่าจะแกะออกมาล้างยังไง คือเข้าใจแหละว่าระบบของเขาค่ะ แยกระบบไฟกับระบบน้ำอย่างชัดเจนค่ะ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยยังแกะไม่เป็นด้วย แล้วก็มองไม่ออกว่าระบบหมุนเวียนภายในเนี่ยเขาเป็นยังไง ก็เลยกังวลว่าการใช้งานระยะยาวเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความสะอาดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นแบบที่เป็นน้ำพุทั่วๆไปที่สามารถแกะได้ เราก็จะสามารถแกะตัวไดโวออกมาทำความสะอาดได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะแกะภายในออกมาทำความสะอาดได้ยังไง ดังนั้นถ้าจะให้ตอบว่าชอบไหม หรือว่าอยากจะแนะนำให้ซื้อไหมเนี่ย คือด้วยความที่เราได้ลองใช้ควบคู่กับตัว Eversweet ห้า ที่เป็นเซรามิกนะคะ เราคิดว่าเราชอบ Eversweet ห้า มากกว่า แล้วก็เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของกลิ่นตกค้างด้วย เพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาจมูกดี แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของระบบน้ำไหลวนในมอเตอร์ของน้ำพุค่ะ ถ้าไม่แกะออกมาเนี่ยมันจะมีตะกอนมีเมือกอะไรข้างในหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้มันทำความสะอาดได้ ดังนั้นถ้าจะให้ตอบว่าเราชอบรุ่นนี้ไหม หรือว่าเราอยากจะแนะนำให้ใครซื้อไหม อาจจะไม่ได้แนะนำค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเคยใช้แบบเซรามิก แล้วเรารู้สึกว่าในเรื่องของการทำความสะอาด การดูดกลิ่นของวัสดุ เราคิดว่าเซรามิกมันทำได้ดีกว่า แล้วก็น่าจะเหมาะกับจมูกน้องแมวมากกว่าค่ะ และที่สำคัญค่ะ การทำความสะอาดที่ตอนนี้เนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันทำความสะอาดยังไง ระบบไหลเวียนน้ำภายในเป็นยังไง เราก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใครใช้ตัวน้ำพุแบบไร้สายค่ะ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมันสามารถแกะออกมาล้างได้มากกว่านี้ เราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้ค่ะ จะเป็นอีกตัวนึงที่น่าใช้ แต่ว่าตอนนี้มันยังแกะออกมาล้างไม่ได้ เราก็เลยไม่ค่อยกล้าแนะนำค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูคลิปที่เรารีวิวตัว EverSweet ห้า กันต่อนะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ